สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ นกเขาใหญ่สว่างแดนดิน เมื่อนี้ จานเพิ่นกำลังขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าผมว่าผมใส่ทั้งนี้ละ รอลุ้นไปนำกันครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมาต่อนกครับ ขี่รถสวนทางกันมาเพิ่นบ่รู้หรอกว่าผมต่อกัน เดี๋ยวเพิ่นย่างออกมากันครับ เพิ่นกำลังย่างมา ว้า ได้อีกตัวแล้วครับ มาต่อ ต่อมาแต่ทางใดแล้วนี่ครับ โอ้ ไผ โอ้ว่ามาน้ำกันฉันครับผมก็กับเพิ่นตัวนกไอ้นั่นอยู่พุ่น เพิ่นตัวนกตูมอยู่ข้างหลังพุ่น ครับ คันแม่นสินะ <laughs> ทีมงานมาพ้อกันครับ <laughs> ทีมงานของลุงชัยกับลุงสิทธิ์ แต่ว่า ฟังทั้งนั้น มีหลิ่วตันดิ ฟังทั้งนั้นมีหลิ่วตันลุง มื้อนั้นดูผมมาแล้วนี่อยู่นี่ นี่ขั้นแม่น เนี่ย ที่เรียกขั้นบ่เห็นผมว่าผมสิจอดใส่นี่แต่ผมสิข้ามไปใส่นั่นอีกตัวนึงมัน เอานี่ลุงเพิ่นใส่หลิ่วตันครับอยู่ทั้งนี่ นี่ ทั้งที่ลุงเพิ่นใส่อยู่นี่มีหลิ่วตัน รอลุ้นไปนำกันครับว่าลุงเพิ่นสิได้บ่ มากับลุงใช้ครับกับลุง ทีมงานใหม่เพิ่นลุงหยังก็ชื่อลุงครับลุงชื่อหยังครับ
ลุงแกมลุงแกม
ลุงแกมนะครับมื้อนี้เพิ่นได้ไปแล้วครับตัวหนึง อยู่หม่องหลิ่วตันของ นาโคกินแห่ใส่มื้อนั่นแหละครับ
ตามเลยลุงแกมครับล้างปืนน่ะลุงจางว่าตำรวจ
แสดงว่านักโคกหินแห่นี่ บ่ท่านได้มี ที่เด็ดอยู่ทางที่จักเที่ย มายามใดก็บ่ได้ติ
ลุง ลุงแกมมาใส่ข้าวเดียวได้อยู่ดอนหลิ่วตันแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นว่าได้ยินเสียงคู่ข้าวเดียวมันบ่ได้ยินเสียงมันขันเนาะ นี่ครับนกเพิ่น ได้เฉลยมาแล้วครับ อยู่ในถุงนี่แหละนี่
จับลูกออกให้เราเบิ่งยกเอาเรากีบ
ยกในเจ้าเทียบรถเจ้านั่น
ยกออกนะยกออกนะแจม
ว่าแล้วจกเองก็หรอก
ครับลุงจำล้างปืนมาสั่น อาชีพที่เด็ดเพิ่นเลยครับนี่ครับนกเฉลยเพิ่นได้ น่าจะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นหลิ่วตันตัวนั้นบ่ครับที่นาโคกินแห่ใส่คลิปก่อนนี่ครับ อยู่ดอนนั่นเลยครับแล้วก็บักอ้างผมก็ติดครับหลุดบ่ได้เอา โทรศัพท์ขึ้นเนาะครับบักอ้างถือแต่แห่งหลุด อยู่ดอนเดียวกันล่ะครับสงสัย เสียดายแห้งอยู่ครับ
ฟังอีกมาฟังก่อน
ได้แต่ขน
มาฟังมันก่อน ไม่พอมาพี่ พอไปจอดมันใกล้
ครับดูเบิ่งนกเฉลยลุงจำ สวยงามครับ นี่ครับ เจ้าของนกเพิ่น พบพ้อกันอีกครับ